Monet and left foot.
สองสาวเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมากๆเลย เปิดโอกาสเต็มที่เลย ถ้ามีชิ้นไหนเกี่ยวข้องกับสุขภาพ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
I take your pain away. Some people talk about you like they know all about you. When you get down, they doubt you. And when you tipping on the scene, yeah, they talk.
โอ้ยสองสาวครับทำไมการช้อปปิ้งมันถึงเมื่อยขนาดนี้
อ่า
พี่ยงเหนื่อยมานี่ไม่เหนื่อยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
แอบเมื่อยนะคะ
ยิ้ม ไม่ไม่อยู่
<laughs> เพราะว่าเราใส่รองเท้าส้นสูงในการช้อปปิ้ง
แต่ยังก็ตามสองคนนี้สู้ตายเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับที่ผมอยากพูดถึงมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งอ
ใช่ค่ะ
c เซสซอรี่นะครับที่ผู้หญิงเนี่ยรักมากๆนอกจากรองเท้าคืออะไรครับ
กระเป๋าค่ะ
นั่นแหละนะครับแหมคือรู้สึกว่ายิ่งเทรนด์เนี่ยผ่านไปเรื่อยๆนะรู้สึกใบมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
อืม
แล้วก็กระเป๋าที่ยี่ห้อที่ราคาสูงมากๆเนี่ย ก็มักจะมีส่วนตกแต่งอะไรต่างๆที่เพิ่มน้ำหนักมันเข้าไปอีกนะครับแล้วก็เป็นหนังที่หนาแล้วก็หนักมาก
ใช่ค่ะ
อืม
พี่โอ๊คนะครับได้ส่งสายสืบไปแล้วนะครับเรามาดูกันทีละใบดีกว่านะครับวันนี้สองสาวถือมานะครับ โอ้โห โอ้ย
จริงไหมเนี่ย
หนัก
หนักจริงใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอันนี้ของใครครับ
อันนี้ของนิวค่ะ
โอ้โหอันนี้พี่โอ๊คไม่กล้าจับเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าราคาแพงเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้ครับ
อันนี้ไม่หนักอันนี้หนัก
หนักมากทีเดียวนะครับอันนี้ข
น้องจิ๋วค่ะ
องจิ๋วนะครับให้จิ๋วถือไว้ก่อนนะครับ
ต้องใช้สองมือนะ
ครับ น้ำหนักของกระเป๋านะครับมีคนศึกษามาแล้วนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณ
ค่ะ
5.5 ปอนด์หรือประมาณ 2.5 กิโลกรัมสำหรับสองสาวนะครับพี่โอ๊คแอบไปชั่งให้เรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอคะ
ของนิวนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัม
อ๋อโอเค
โอ
ครับเอาล่ะถือว่า
้
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้พก
เบาๆพอไหว
เงินมา <laughs> โล่งเชีย
ครับ <laughs> กระเป๋าเบานะครับอย่างนี้ก็ยังถือว่าพอไหวนะครับแล้วก็เป็นสายสะพายก็ทางที่ดีก็เปลี่ยนข้างไปด้วยแล้วกันนะครับเวลาถือนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนโอ้โหใบนี้ครับของจิ๋วนะครับสาวร่างเล็กคนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
จิ๋วรู้ไหมว่าที่ถืออยู่เนี่ยหนักประมาณเท่าไหร่
ขอลองหน่อย
ประมาณเท่าไหร่เหรอ
อันนี้คือกำลังเก่งอยู่นะ
หนักใช้ได้เลยนะ พี่โอ๊คชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับใบนี้นะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ปกติไม่ควรจะเกิน 2.5 นะครับ
อีกเกินเท่าไหร่อะ
ขอน้องจิ๋วนะครับกระเป๋าหนักทั้งหมด 2.8 กิโลกรัมครับเกือบ 3 กิโลเลยทีเดียว
กระเป๋าถือที่มีน้ำหนักมากๆจะมีผลทำให้แกนกลางของร่างกายได้แก่กระดูกสันหลังนะครับหมอนรองกระดูกนะครับหรือว่าอาจจะเป็นข้อต่อบริเวณต่างๆอย่างเช่นสะโพกและก็หัวเข่า ต้องรับน้ำหนักมากกว่าปกติสิ่งที่ตามมาก็คือมีการเสื่อมของข้อต่อและหมอนรองกระดูกเหล่านั้นทำให้มีอาการปวดเรื้อรังนะครับบางคนที่มีอาการรุนแรงมากๆอาจจะมีการกดทับเส้นประสาทบริเวณกระดูกสันหลังทำให้มีอาการปวดร้าวลงขา มีอาการชา หรือมีอาการอ่อนแรงได้ ซึ่งถ้าเป็นขนาดนั้นเราอาจจะต้องกายภาพบำบัดหรือว่าการผ่าตัดในกรณีที่รุนแรงมากๆครับ
มนุษย์ปกติคงไม่ถือกระเป๋าสองข้างแบบนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ผมจะต้องถือข้างเดียวการที่ถือข้างเดียวเนี่ยครับเราก็ต้องเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้ไหล่เราเอียงเข้าไปหนึ่งข้างนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครอยากจะถือกระเป๋าหนักๆแบบนี้แล้วจำเป็นต้องพกของไปจริงๆก็อยากให้สลับข้างบ้างนะครับอย่าไปถือข้างที่ถนัดเพียงด้านเดียวนะครับโอ้โหเป็นไงครับสองสาวครับฟังดูแล้วนะครับอ c เซสซอรี่ต่างๆมีผลต่อสุขภาพค่อนข้างเยอะเลยนะ
นะคะ ค่ะ
แบบนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อเหมือนกันครับว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็เกิดคำถามเหมือนกันคำถามจากทางบ้านจะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นกับสุขภาพครับ รู้มาว่าสองสาวเนี่ยค่อนข้างจะดูแลรูปร่างนะครับนี่ไงพี่โอ๊คจัดเตรียมให้พร้อมแล้ว
หอมมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านดอรี่นะครับที่ Terminal 21 นะครับ
ค่ะ
Girl, I want you to know I can't get you out of my head, my head, my head. Now. Girl, I want you to know I don't even know what you did, you did, you did, but I love it.
รายการ Dr.Smith ของเรานะครับก็รับคำถามนะครับจากทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น www.facebook.com/drsmithtv นะครับหรือทาง Twitter ก็ได้นะครับสะดวกสบายมากๆ @drsmithtv ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นคำถามโดยตรงเลยจาก Twitter นะครับไปดูกันดีกว่าครับทั้งวันวันนี้เนี่ยนะครับเราคุยกันเรื่องสาวๆกันมาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาดูที่คำถามจากหนุ่มๆบ้างแล้วกันนะครับเคยได้ยินมาบ่อยมากๆนะครับว่าผู้ชายที่ใส่กางเกงรัดมากๆอย่างพวกกางเกงขาเดฟหรือว่า skinny jeans นะครับ
ค่ะ
มีความเสี่ยงที่จะเป็นหมันจริงหรือเปล่า แล้วอันตรายไหมนะครับอันนี้มีผลการวิจัยที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้เหมือนกันกางเกงที่รัดเกินไปเนี่ยนะครับจะทำให้อุณหภูมินะครับของบริเวณอวัยวะลับ <laughs> สุดยอดของเราเนี่ยนะครับ
อืม
<laughs> มันมากเกินไปนะครับ
อื ม
แทนที่ว่า อากาศที่ระบายได้สะดวกนะครับจะทำให้อุณหภูมิได้อยู่ในระดับปกติฮอร์โมนก็จะผลิตได้ปกติแต่ถ้ารัดมากแบบนั้นเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะฮอร์โมนตก
อ๋อ
สมรรถภาพเสื่อมได้นะครับหนุ่มครับระวังให้ดีนะครับเขาก็เลยแนะนำนะครับว่าใครที่อยากให้ระดับฮอร์โมนในคงที่ก็ใส่กางเกงหลวมๆไว้ก่อนสบายๆไว้ก่อนดีกว่า
เราเป็นผู้หญิงเราใส่แบบรัดๆเรายังรู้สึกมันไม่ค่อนข้างไม่สบายตัวผู้ชายก็น่าจะ double นะคะอืม
ครับ ใช่ เพราะว่าด้วยสรีระอะไรบางอย่างแล้วนะครับ
ใช่
<laughs> ก็รัดมากๆคงไม่ไหวเหมือนกัน skinny jeans หรือว่ากางเกงขาเดฟที่รัดมากๆนะครับก็ทำให้เกิดพวกผื่นคันได้อาการระคายเคืองได้รวมถึงการติดเชื้อราได้เหมือนกันอย่างเลกกิ้งเนี่ยนะครับสาวๆฮิตมากแน่นอนว่าถ้าระบายอากาศไม่ได้เนี่ยปัญหาตามมาแน่ๆนะครับเพราะว่ามีการอับชื้นเกิดผื่นคันเกิดการติดเชื้อพวกเชื้อราได้เลยทีเดียวคือทางที่ดีนะครับเลือกให้เป็นผ้าฝ้ายไว้ก่อนนะครับให้มีการระบายอากาศเกิดขึ้นได้บ้างแล้วก็อย่ารัดจนเกินไปใส่เป็นเฉพาะกิจดีกว่าอย่าใส่ทั้งวันจตุจักรแบบนี้คงไม่เหมาะแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเหงื่อออกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องผิวแล้วก็การติดเชื้อราได้
ก็ขอให้สนุกกับแฟชั่นนะคะ แต่ก็ ให้คิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันกับแฟชั่นให้ดีด้วยนะคะ
ก็รักแฟชั่นได้นะคะ แต่ว่าสำคัญที่สุดต้องรักสุขภาพตัวเองไว้เยอะๆค่ะ
ครับ
ก็อยากให้สนุกแบบนี้ไปนานๆยังไม่อยากให้แบบว่าเกิดปัญหา
ครับ <chuckles>
ก็ฝากซิงเกิลที่ 4 ในอัลบั้ม Next Step ของเรานะคะเพลงตัวจริงไร้ตัวตนนะคะ
ครับ ตัวจริงไร้ตัวตนนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ้งเพราะแน่นอนน้ำเสียงสุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำของพวกเราครับ Terminal 21 ครับรวมไปถึงร้านอาหารนะครับที่เรามานั่งรับประทานกันอยู่ตอนนี้ครับ Dory ครับและขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยครับนิวจิ๋วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนนะครับว่าแฟชั่นเนี่ยก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเทรนด์นะครับแต่กระดูกสันหลังของเรานะครับกระดูกไหล่แล้วก็กระดูกต้นคอของเราเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนไปตามเทรนด์นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องรักแล้วก็ดูแลมันเพราะว่าจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ยังไงก็ตามนะครับสาวๆครับถ้าอยากสวยอยากนำสมัยอยากตามเทรนด์นะครับต้องให้สมดุลด้วยนะครับจะได้สวยทั้งภายนอกและก็สวยแข็งแรงจากภายในด้วยก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะครับในวันจันทร์หน้าครับเวลา 16:55 น.ถึง 17:20 น.ทางททบ 5 อย่าลืมนะครับวันจันทร์หน้าคุณมีนัดกับ Dr.Smith กับผมนายแพทย์สมิธอารยสกุลวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Dr. Smith.